ซีซั่นนี้ผมเติมไปกี่บาทเนี่ย เดือนพฤษภาเนี่ยเติมไป สี่สิบห้า บาทครับ มิถุนายน หนึ่งร้อยเก้า บาท กรกฎาคม สองร้อยสิบแปด บาท สิงหาคมอีก สิบ บาท ยังไม่หมดครับ เติม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไป สาม ขวด สามสิบสอง บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นเนี่ย สี่ร้อยสิบสี่ บาทถ้วน เริ่มนับกันที่อันนี้ หนึ่ง นะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วก็บวกด้วยสาม วันนี้เราจะมาปิดสวิตช์ของเกลือ ปิดสวิตช์เพชรแดง สุ่มและใน skin Ultimate Dimension Breaker เพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีของช่องNakJam ลองเปิดดูแล้วกันนะครับ มูลค่า สามสิบสอง บาทเลยนะ มาประเดิมมาที่กล่อง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เปิดได้อะไรบ้างก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวไปดูที่กระเป๋าแล้วกัน อยู่ตรงไหน นี่ครับ เจอแล้ว ลองเปิดดูแล้วกันนะครับ มูลค่า สามสิบสอง บาทเลยนะ เรีย เรียบร้อยครับ ได้คัมภีร์ขั้นสูงมา สิบ ชิ้น เรียกได้ว่าไม่คุ้มเลย ไอ้กิจกรรมที่ผมเติม เก้า บาทเนี่ย ได้ลูกแก้วทองมา สี่สิบสาม ลูกเลยนะ เดี๋ยวมาสุ่มหาของกันครับ เผื่อจะได้ของดีมากขึ้นแล้วก็ไปกันต่อครับ เพชรแดง เฮ้ย ได้ตาอัญเชิญฮีโรอีกครับ หนึ่งอัน อันนี้ตาอัญเชิญเอฟเฟกต์สังหาร ต่อครับ รอบนี้มีแสง นี่ไงได้ลูกแก้วสีทองมาครับ คือผมไม่เคยได้มาก่อนเลยนะ เดี๋ยวลองไปดูว่าแลก skin อะไรได้บ้างครับ ผมแลกอลิสเลยละกัน นี่มัน skin ดาวตก เฮ้ย เจอแล้วดาวที่หายไป แพ้เมื่อวานนี่เอง โอ้โห แล้วไม่ได้คืนด้วยไงประเด็น ผมแลกได้อีกครับ เอานี่เลย เด็กสตาร์ และนี่ก็คือบุญบารมีจากการเติม เก้า บาทมาหลายเดือนครับ ได้ สอง skin เลย ซีซั่นนี้เนี่ยผมเติมไป สี่ร้อย บาทก็จริงนะครับ แต่ว่าใช้คูปองไม่หมด เพื่อนๆดูดิ ยังเหลืออีก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คูปอง เดี๋ยวมานับกันดีกว่าครับ ว่าซีซั่นนี้เนี่ยผมเก็บรวบรวมกล่อง แล้วก็พวกของฟรีเนี่ยได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ เริ่มนับกันที่อันนี้ หนึ่ง นะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วก็บวกด้วยสาม หกสิบห้า บวกสาม เท่ากับ หกสิบแปด กล่องที่ไม่ซ้ำกันเลย มาไล่เปิดไปทีละกล่องเลยครับ กล่องที่หนึ่ง กล่องที่สองครับ แล้วก็กล่องที่สาม กล่องที่สี่ กล่องที่ห้า เอ้า เปิดกล่องได้กล่องครับ เป็นกล่องโบนัสเติมคูปอง ผมจะมีโอกาสได้ skin อยู่นะ ไปครับ ลูกแก้ว กล่องที่หก กล่องที่เจ็ด กล่องที่แปด กล่องที่เก้า อุ้ย ลูกแก้วสิบลูกเลยครับ กล่องที่สิบครับ กล่องที่สิบเอ็ด กล่องที่สิบสอง กล่องที่สิบสาม กล่องที่สิบสี่ กล่องที่สิบห้า สิบเอ็ดกล่องเลยครับ นี่ครับรางวัลของคนดูไลฟ์สด กล่องที่สิบหก กล่องที่สิบเจ็ด กล่องที่สิบแปด กล่องที่สิบเก้า กล่องที่ยี่สิบ กล่องที่ยี่สิบเอ็ด กล่องที่ยี่สิบสอง กล่องที่ยี่สิบสาม กล่องที่ยี่สิบสี่ กล่องที่ยี่สิบห้า กล่องที่ยี่สิบหก กล่องที่ยี่สิบเจ็ด กล่องที่ยี่สิบแปด กล่องที่ยี่สิบเก้า สิบสองกล่อง กล่องที่สามสิบ กล่องที่สามสิบเอ็ด กล่องที่สามสิบสอง กล่องที่สามสิบสาม กล่องที่สามสิบสี่ กล่องที่สามสิบห้า กล่องที่สามสิบหก กล่องที่สามสิบเจ็ด กล่องที่สามสิบแปด กล่องที่สามสิบเก้า กล่องที่สี่สิบ กล่องที่สี่สิบเอ็ด กล่องที่สี่สิบสองครับ ได้บัตรเปลี่ยนชื่อมาหนึ่งใบ เฮ้ย อันนี้โอเคอยู่ กล่องที่สี่สิบสาม กล่องที่สี่สิบสี่ กล่องที่สี่สิบห้า กล่องที่สี่สิบหก กล่องที่สี่สิบเจ็ด กล่องที่สี่สิบแปด กล่องที่สี่สิบเก้า กล่องที่ห้าสิบ กล่องที่ห้าสิบเอ็ด กล่องที่ห้าสิบสอง เอ้า เดี๋ยว เมื่อกี้กดขายเหรอ สบายแล้ว ซื้อมาแล้วกดขาย อ่ะ กล่องที่ห้าสิบสามต่อเลย เรียบร้อยครับ กล่องสุ่มที่ผมซื้อมา สองร้อยกว่าบาทนะครับ มีแต่เกลือ คราวนี้ตาอัญเชิญบ้างครับ ตาอัญเชิญฮีโรอิก ขาดอยู่หนึ่ง skin พอดี เฮ้ยเดี๋ยว จะจบคลิปอยู่แล้ว ผมเพิ่งได้สาม skin เองครับ ต้องไปพึ่งตาอัญเชิญที่เหลือต่อแล้วครับ ตาอัญเชิญเอฟเฟกต์สังหาร อันนี้ละกัน กุ๊กกุ๊กกู ตาอัญเชิญไอเทมพิเศษครับ เสียดายไม่มี skin ให้เลือกครับ แต่ว่าถาวรหมดเลยนะ เอานี่แล้วกัน รูปโปรไฟล์ ต่อไปเป็นตาอัญเชิญโปรไฟล์วิบวับครับ เอาอันที่เด่นกว่าเพื่อนอะ มีไหม เฮ้ย อันนี้เด่นกว่าเพื่อนเลย ก้อนเมฆด้านหลังขยับได้แล้วมีสายฟ้าขึ้นด้วย โอ้โห อันนี้คือแบบเด่นมาก ตาอัญเชิญ skin เช็คชื่อ แล้วก็พิเศษด้วยนะ ขาด skin เดียวพอดีเลย แต่ว่ามันมีไม่ใช่ skin ด้วยนะเมื่อกี้ เออ เป็นฮีโร่นะครับ และนี่ก็คือ skin ที่สี่ ตาอัญเชิญ skin พิเศษ มาครับ มารัวๆ skin และนี่ก็คือ skin ที่ห้า เป็น skin ของแรด รู้สึกว่านี่เขาแจกฟรีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะใช่ ตาอัญเชิญฮีโร่ แล้วผมมีครบหมดแล้วก็กดคัมภีร์ขั้นสูงมา ตาอัญเชิญ skin สุดน่ารัก นี่เลยบาวดัมครับ skin ที่หก เฮ้ย จะถึงสิบไหมเนี่ย เหลืออีกตั้งเจ็ดตาอัญเชิญผมว่าได้อยู่นะ ตาอัญเชิญ skin ธรรมดา นี่เลยกาลี ผมเล่นอยู่ด้วยไง เอามาใช้ยิงตัวขาตายได้ดีมาก และนี่ก็เป็น skin ที่เจ็ดครับ ตาอัญเชิญ skin พิเศษ กด skin แรกไปเลยเพื่อความรวดเร็ว ได้อาญามาครับ ตาอัญเชิญฮีโร่ครับ ซึ่งมันก็คือตาอัญเชิญคัมภีร์ขั้นสูงนี่แหละ ของรางวัลจากเวลพาร์เลเวลห้าสิบ โอ้ my god ลูกแก้วสองลูก ตาอัญเชิญฮีโร่ ซีซั่นนี้เขาแจกตาอัญเชิญฮีโร่เยอะนะผมว่า อันนี้ของกิจกรรมเซเลอร์มูนครับ ตาอัญเชิญ skin สุดท้ายครับ ก็ขาดลูกพอดี สรุปนะ ซีซั่นนี้เนี่ยผมได้ skin เพิ่มมาทั้งหมด เก้า skin ด้วยกัน น้อยกว่าซีซั่นที่แล้วอีกครับ แต่ยังดีที่ยังมีคูปองเหลือไปซีซั่นหน้าอีกเกือบ สองร้อย เลยครับ ไว้ไปลุ้นกัน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมว่าก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยไปแล้วจ้า